โอ้ ไฟไหม้ นิ่ม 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 ไฟไหม้ห้องพิเศษ 1 มาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
เยไปซับคัทเอาท์ เฮไปแจ้งญาติคนไข้กับคนไข้เตรียมย้ายเด้อ มาไปเอาถังดับเพลิง ไปดับเพลิง ช่วยตู้เด้อ เดี๋ยวเยแจ้งหมอเวรก่อน ฮัลโหล ER นะเจ้า
สวัสดีครับ ER ครับ
ตอนนี้ไฟไหม้หลังห้องพิเศษ 1 นะเจ้า วอร์ดนะเจ้า ขอสายหมอเวรนะเจ้า
อ๋อ เดี๋ยวจะประสานหมอเวรให้นะครับ ครับ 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 หมอครับ ขณะนี้มีไฟไหม้ที่ห้องพิเศษนะครับ รายงานให้หมอเวรรับทราบนะครับ โอเคครับ ครับ หมอ ขณะนี้มีเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องพิเศษ 1 อาคารตึกผู้ป่วยในนะครับ ตอนนี้กำลังรายงานหมอเวรรับทราบนะครับ เดี๋ยวจะประกาศให้นะครับ ประกาศนะครับ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องพิเศษ 1 อาคารตึกผู้ป่วยในนะครับ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกนะครับ ประกาศนะครับ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องพิเศษ 1 อาคารตึกผู้ป่วยในนะครับ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกนะครับ ประกาศนะครับ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องพิเศษ 1 อาคารตึกผู้ป่วยในนะครับ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกครับ
หมอครับ ทีมไฟฟ้าควบคุมได้ปิดระบบไฟฟ้าแล้ว ระบบก๊าซแล้วนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ฮัลโหล อันนี้ห้องไตก่อเจ้า
สวัสดีค่ะ ไตเทียมค่ะ
เจ้า ตอนนี้มีไฟไหม้หลังห้องพิเศษ 1 วอร์ดนะเจ้า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ปาน ปานี ตอนนี้ไฟไหม้ป่วยในข้างล่างนะ เดี๋ยวทำการออฟลุงเพียรนะ แล้วสายป่านทำการออฟลุงถนอม ตั้งสติ แล้วก็พยายามเก็บของมีค่าของผู้ป่วยลงไปด้วยนะคะ ค่ะ
เย้ ตอนนี้มีไฟไหม้นะห้องพิเศษ 1 ไง เจ้า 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 เจ้า
จอยทีมเจ้า ไฟไหม้ห้องพิเศษ 1 เจ้า
เออ ใจดีนะลุงเพียรเนาะ เดี๋ยวไปที่จุดรวมพลนะ ไปที่ปลอดภัย เดี๋ยวขนของไปให้ด้วย ไป กินน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวใจไม่ครบ จ้ะ จ้ะ ชั่งน้ำหนักด้วยจ้ะ
เฮ้ย คุมเพลิงก็ได้ เดี๋ยวไปบอกคนไข้ก็อยากง่าย เดี๋ยวง่าย
ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกนะครับ ประกาศ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกนะครับ ประกาศนะครับ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องพิเศษหนึ่งอาคารตึกผู้ป่วยในนะครับ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดรวมพลหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอก
มา มา เดิน คนเดินได้เดินมาก่อนเลยค่ะ เดินได้เดินมาก่อนเลยค่ะ
ไปทางไหน ไปทางไหน ใครบอกตัง ไปร้านลมไม่สาเด้อ ไปร้านลมไม่สาเด้อ ไปของเขียวไปเด้อ
ฮัลโหลเจ้า นี่โทรมาจากโรงพยาบาลเด่นใจนะเจ้า ขอความช่วยเหลือจิมเจ้า ตอนนี้เกิดเพลิงไหม้ตึกผู้ป่วยในนะเจ้า ห้อง 101 ขอความช่วยเหลือจากดับเพลิงเด่นใจมาช่วยดับเพลิงจิมเจ้า ฮัลโหลเจ้า กู้ชีพเด่นใจแม่นก่อเจ้า ตอนนี้เกิดเพลิงไหม้ตี้ตึกผู้ป่วยในห้อง 101 เจ้า ขอความช่วยเหลือมาช่วยจิมเจ้า ฮัลโหลเจ้า โทรมาจากโรงพยาบาลเด่นใจนะเจ้า ตอนนี้เกิดเพลิงไหม้ตี้โรงพยาบาลเด่นใจ ตี้ตึกผู้ป่วยในห้อง 101 นะเจ้า ขอความช่วยเหลือจาก สภ.เด่นใจจิมเจ้า
ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดเหตุขอเพิ่งหนึ่ง ขอให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณบ้านพักและบริเวณโรงพยาบาล ให้ไปรวมตัวกันที่จุดรวมพล
ไปตามทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามไปนะครับ เวทแล้ว เดี๋ยวทาง
อันนี้ที่เราต้องการ
พุ่งมาถึงกล้อง
ค่อยมานั่งลงนั่งลง ค่อยมา ออกไปออกไปออกไป ออกไปเลยออกไปเลย เอา โอเคครับ เอาเราครับ โอเคนะ
มารักษาทั่วไปไม่มีบาดเจ็บอุบัติเหตุเพลิงไหม้นะคะ มารักษาด้วยเรื่องอะไรจ๊ะ รถล้ม แต่ว่าไม่ได้รับอุบัติเหตุ อันนี้เป็นคนดูแลนะคะ เป็นญาติค่ะ ได้รับอุบัติเหตุอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีสำลักควันอะไรนะ ไม่มีค่ะ
ดูก่อนนะคะ ว่านี่แผลอะไรอะคะ
สั่งการให้สายตรวจ จำนวน 4 นาย อ.4 รักษาความปลอดภัยบริเวณจุดรวมพล
รักษาเดิมที่ในตึกเท่านั้นนะคะ 8 ราย
จุดทางร่วมทางแยก
แต่ต้องรอให้
กำลังปฏิบัติหน้าที่
วอร์ด
มีความคืบหน้าจะรายงานต่อไป
หมออัคนีครับจาก ER นะครับ หมออัคนีจาก ER นะครับ
ทราบและเปลี่ยน
ทราบเปลี่ยน ครับ
ครับ
ตอนนี้รายงานผู้บาดเจ็บนะครับ ผู้ป่วยนะครับ ที่ เหตุเพลิงไหม้นะครับ มีทั้งหมด 8 คนนะครับ เป็นผู้ป่วยรายเดิมที่อยู่ในวอร์ดนะครับ
ไอ้ เชือกกั้นที่เกิดเหตุเนี่ย เชือกกั้นเลยอะ เชือกกั้นที่เกิดเหตุเลย กั้น รายงานสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้บาดเจ็บเก่าที่นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลนะครับ ทั้งหมด 8 รายนะครับ ไม่มีผู้บาดเจ็บเพิ่มอะไรครับ
รับทราบครับ
รับทราบครับหมอ
ที่จุดรวมพลเป็นอย่างไรบ้างครับ
จุดรวมพลตอนนี้สงบดีนะครับหมอ หมออัคนีได้ยินไหมครับ
ทราบครับ ประกาศยกเลิกแผนเขาพิง ผ่านประชาสัมพันธ์เลยครับ
รับทราบครับ ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว ขอประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว ขอประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว ขอประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว ขอประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน ขณะประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน ขณะนี้เพลิงสงบแล้ว ขอประกาศยกเลิกแผนฉุกเฉิน